เราจะเลือกพันธุ์ยางยังไงให้ได้ยางที่ออกดีโตไวต้านทานโรคก็เหมาะสมกับสภาพพื้นที่ของเราครับหรือว่าเราปลูกยางไปแล้วเนี่ยมันมีปัญหาบางอย่างนะครับมันเกิดขึ้นจากสายพันธุ์มันเกี่ยวข้องกับเรื่องของสายพันธุ์ครับเดี๋ยวเราจะมีความเข้าใจมากขึ้นถ้าดูคลิปนี้นะครับรวมถึงคนที่จะเอาปลูกเองคนที่จะทำพันธุ์ขายครับก็จะได้แง่มุมได้วิธีการที่จะไปทำพันธุ์ยางที่ดีที่มีคุณภาพมากขึ้นและก็มีจุดขายที่โดดเด่นในคลิปนี้ไปดูเนื้อหากันเลยครับสวัสดีครับผมภูมิครับคลิปนี้นะครับผมจะมาพูดถึงเรื่องของพันธุ์ยางผมจะไม่ได้พูดในแง่มุมของว่ามาเลือกพันธุ์ไหนสองห้าหนึ่งหรือหกร้อยดีหรือหกร้อยยอดดำหรือนู่นนี่นั่นดีนะครับซึ่งผมจะลงรายละเอียดไปลึกกว่านั้นและเชื่อว่ามันไม่ได้ยากทุกคนจะเข้าใจได้ง่ายๆครับพันธุ์ยางที่ดีเนี่ยนะครับคือหนึ่งในสามปัจจัยของการทำสวนยางให้ประสบความสำเร็จนะครับซึ่งผมเคยทำไลฟ์สดเรื่องของเอ่อ ยางจะดีเริ่มที่ดินนะครับซึ่งเป็นหนึ่งในปัจจัยทั้งสามนั่นเองครับสามปัจจัยที่ว่านี่ก็คือหนึ่งนะครับยางพันธุ์ยางที่ดีสองเรื่องของดินที่ดีสามเรื่องของการจัดการที่ดีนะครับซึ่งดินดีเนี่ยบางทีดินที่เราปลูกไปแล้วยางเราทำสวนยางเราปลูกยางไปแล้วเนี่ยดินมันไม่ได้ดีนะครับเราก็ยังสามารถปรับปรุงได้ไม่ว่าโครงสร้างไม่ดีก็ใส่อินทรีย์วัตถุต่างๆลงไปได้นะครับธาตุอาหารน้อยเราก็สามารถใส่ปุ๋ยเคมีใส่ปุ๋ยอินทรีย์ลงไปได้เพื่อเพิ่มธาตุอาหารนะครับ การจัดการไม่ดีไม่ว่าจะเป็นวิธีการกรีดวิธีการดูแลต่างๆเนี่ย ถ้าเราทำได้ไม่ดีเราก็สามารถปรับปรุงพัฒนาในระหว่างที่เราปลูกไปแล้วได้นั่นเองครับแต่เรื่องของพันธุ์ยางเนี่ยมันมีความสำคัญตรงที่ว่าเมื่อเราปลูกไปแล้วเนี่ยเราจะมาปรับเปลี่ยนพันธุ์หลังจากที่เราปลูกไปแล้วเอ้ยมันไม่ออกวิธีการแก้ปัญหาก็คือการหายาเร่งการหายานุพาราไว้มาใช้อย่างนี้ครับหรือโค่นทิ้งปลูกใหม่นะครับมันจึงไม่ใช่เรื่องง่ายครับถ้าเราได้พันธุ์ยางที่ดีตั้งแต่ต้นแล้วเนี่ยจึงเป็นสิ่งที่ดีกว่าที่จะได้ไปแก้ไขปัญหาที่หลังนั่นเองครับเพราะนั้นเนี่ยเรื่องของพันธุ์ยางจึงสำคัญมากๆในการที่เราจะปลูกยางเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะมา สร้างความเข้าใจกันในคลิปนี้กันเลยครับว่าเราควรจะต้องรู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับพันธุ์ยางนะครับ ซึ่งไอตัวพันธุ์ยางที่เราปลูกกันโดยทั่วไปเนี่ยนะครับมันก็จะประกอบไปด้วยสองส่วนสำคัญเลยทีเดียวครับ สองส่วนสำคัญก็คือหนึ่ง ตัวต้นตอตัวตอซึ่งเป็นระบบรากต่างๆนะครับ ตัวรากที่จะมาเลี้ยงยอดพันธุ์ดีคือส่วนที่สองเนี่ยนะครับที่เป็นยอดพันธุ์ดีเนี่ย ตัวตอตัวรากเนี่ยก็เปรียบเสมือนเป็นพ่อเป็นแม่ที่คอยดูแลลูกครับคอยหาน้ำหาอาหารหาเงินมามาเลี้ยงครอบครัวหาเงิน มาเลี้ยงลูกครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าระบบรากเราไม่ต้านทานโรคไม่แข็งแรงไม่เหมาะสมกับพื้นที่มันก็จะส่งผลให้การหาน้ำหาอาหารมาเลี้ยงดูลูกซึ่งเป็นตอพันธุ์ดีส่วนบนที่เรากรีดเนี่ย มันไม่มีประสิทธิภาพหรือมันทำได้น้อยนั่นเองครับการเจริญเติบโตมันจึงต่ำครับเพราะฉะนั้นตัวตอเนี่ยจึงต้องเหมาะสมกับพื้นที่ครับถ้าเป็นพื้นที่แห้งแล้งก็ต้องทนแล้งนะครับหาอาหารหาน้ำในสภาพความแห้งแล้งได้เก่งนะครับถ้าปลูกในพื้นที่ชุ่มน้ำพื้นที่นาก็ต้องมีความเหมาะสมมีความต้านทานต่อน้ำความชื้นแฉะต้องหาอากาศได้เก่ง นะครับต้องหาน้ำได้เก่งระบบรากต้องดีต้องไม่เน่าง่ายนะครับต้องต้านทานต่อโรคอันนี้คือคุณสมบัติของรากที่ดีคือต้องเหมาะสมกับพื้นที่เป็นหลักเลยนะครับส่วนตอพันธุ์ดีส่วนพันธุ์ดีที่อยู่ข้างบนที่เราจะกรีดก็ต้องเป็นพันธุ์ที่หนึ่งทนต่ออากาศให้ปริมาณผลผลิตสูงนะครับให้ปริมาณผลผลิตสูงให้ปริมาณน้ำยางสูงอันนั้นน่ะคือความสำคัญ เดี๋ยวผมจะมาเปรียบเทียบให้ดูนะครับว่า ระบบรากที่สำคัญกับระบบยอดที่ดีเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ ซึ่งมันเกี่ยวข้องกับการขยายพันธุ์พืชเบื้องต้นครับถ้าใครเรียนรู้เกี่ยวกับการขยายพันธุ์พืชเนี่ยครับจะเข้าใจว่าการที่เราผมขอยกตัวอย่างมะม่วงนะครับการที่เราจะเอามะม่วงพันธุ์ดีสักพันธุ์หนึ่งเนี่ยครับไม่ว่ามะม่วงพันธุ์นั้นจะอยู่ในที่ไหนของประเทศไทยก็แล้วแต่ครับ สิ่งสำคัญที่สุดที่เราจะต้องมีอันดับแรกก็คือตอพันธุ์มะม่วงที่เป็นพันธุ์พื้นเมืองที่เหมาะสมกับสภาพพื้นที่รวมถึงพืชอื่นๆด้วยนะครับ อย่างเช่น ถ้าเป็นพื้นที่ภาคใต้เนี่ยเราจะเอามะม่วงพันธุ์ดีสักพันธุ์หนึ่งเอาเป็นยอดมาเสียบเอาเป็นมาทาบกิ่งข้างหรือ เอามาติดตาก็แล้วแต่ครับสิ่งที่เราจะต้องมีก็คือม่วงมะม่วงเบาซึ่งเป็นมะม่วงพันธุ์พื้นเมืองที่มันมีความแข็งแรงต้านทานโรคคุ้นชินกับสภาพพื้นที่ของภาคใต้ถ้าเป็นอีสานอาจจะเป็นมะม่วงกะล่อนนะครับซึ่งมันทนแล้งอยู่บนภูเขาอยู่ในหน้าแล้งก็สามารถให้ผลผลิตแข็งแรงเติบโตได้แต่ลูกมันเล็กมันให้รสชาติไม่อร่อยม่วงเบาลูกดกลูกเล็กนะครับซึ่ง มันก็อาจจะไม่ถูกปากกับทุกคนนะครับ อาจจะภาคกลางอาจจะเป็นมะม่วงแก้วนะครับซึ่งมีขนาดลูกเล็กรสชาติเปรี้ยวนะครับแต่ตัวต้นมันเองเนี่ย ชินกับสภาพแวดล้อมชินกับพื้นที่แล้วก็มีความแข็งแรงต้านทานโรคนั่นเองครับเมื่อเรามีต้นตอที่สำคัญแบบนี้นะครับ เราจะเอามะม่วงพันธุ์ดีอะไรนะครับอะไรก็แล้วแต่มาจากไหนก็แล้วแต่นะครับ มาติดตามาต่อมาเสียบยอดบนต้นพวกนี้ครับมันก็จะสามารถอยู่ได้อย่างแข็งแรงในพื้นที่นั้นๆครับไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็ตาม เพียงแค่ว่าตอนั้นน่ะเป็นตอที่เหมาะสมกับพื้นที่คุ้นชินกับพื้นที่เราจะเอา ยอดพันธุ์ดีพันธุ์อะไรไปติดไปอยู่ที่ภาคใต้ก็อยู่ได้อยู่ที่ภาคกลางก็อยู่ได้อยู่ภาคอีสานภาคเหนือก็อยู่ได้เพราะเรามีตอที่เป็นพ่อเป็นแม่คนคอยดูแลเนี่ย คุ้นชินกับภาพสภาพแวดล้อมหากินเก่งทนโรคนั่นเองครับ แต่ปัญหาของยางพาราก็คือว่ายางพาราเนี่ยมันไม่ใช่ยางพันธุ์พื้นเมืองนะครับ มันไม่ใช่สิ่งที่เป็นพื้นเมืองของของประเทศไทยนะครับ มันถูกนำมาจากประเทศบราซิลถูกนำมาปลูกที่อินโดนีเซียไทยก็เอามาต่อจากอินโดนีเซียมาปลูกในพื้นที่ภาคใต้ซึ่งถือว่าเป็นพื้นที่ที่ใกล้เคียงสภาพแวดล้อมใกล้เคียงกับ ถิ่นกำเนิดเดิมของยางพารานั่นเองครับ และก็การปลูกในช่วงระยะแรกเนี่ยเราปลูกด้วยเมล็ดครับมันจึงมีการปลูกขึ้นได้ เอ่อค่อนข้างดีนะครับระบบรากก็ดีนะครับแล้วก็มีความคุ้นชินแล้วก็มีการปรับตัวต่อสภาพแวดล้อมโดยการถ่ายทอดทางพันธุกรรมมาที่เมล็ดนั่นเองครับ แต่ยางยุคเดิมๆที่บรรพบุรุษปลูกรุ่นพ่อรุ่นแม่รุ่นตาปลูกเนี่ยนะครับมันก็เป็นยางที่ให้ผลผลิตต่ำแต่มันโตดีโตสม่ำเสมอดีนะครับอันนั้นคือลักษณะที่คนภาคใต้เขาเรียกว่ายางพารานั่นเองครับซึ่งยังไม่มียางพันธุ์ดีนะครับ แต่ในปัจจุบันนี้นะครับ เหตุการณ์หนึ่งที่เกิดขึ้นนะครับก็คือว่า เอ่อ คนรุ่นเก่าที่เป็นรุ่นตารุ่นยายเนี่ยมักจะบ่นว่า ทำไมปลูกยางเดี๋ยวนี้มันโตไม่สม่ำเสมอเลยนะครับโตไม่สม่ำเสมอเลย และหรือว่า ต้นไม่ใหญ่เลยไม่เหมือนเมื่อก่อนเลยอะไรเนี้ยปลูกยากมากไม่ต้านทานโรคเลยถ้าเราตัดปัจจัยเรื่องของสภาพแวดล้อมออกไปเหลือเฉพาะเรื่องของสายพันธุ์เนี่ยนะครับ ปัจจุบันนี้นะครับเรามีการปรับปรุงสายพันธุ์และเม็ดยางที่เราเอามาปลูกเนี่ยก็เป็นเม็ดยางที่เกิดขึ้นจากยางพันธุ์ดีนะครับซึ่งยางพันธุ์ดีเนี่ย ความต้านทานต่อโรคมันถูกปรับปรุงพันธุ์มาให้เน้นเรื่องของผลผลิต ไม่ได้เน้นเรื่องของการต้านทานโรคไม่ได้เน้นในเรื่องของการเข้ากับสภาพแวดล้อม เพราะตัวที่จะเข้ากับสภาพแวดล้อมคือตอครับเมื่อก่อนเนี่ยเราปลูกโดยใช้เมล็ดซึ่งเป็นยางพันธุ์ที่ไม่ได้ให้ผลผลิตสูงแต่ความสามารถในการปรับตัวต่อสภาพแวดล้อมเนี่ยมันเป็นได้ดีนั่นเองครับต่อมาเราก็ได้เอาเม็ดหกร้อยเม็ด สองห้าหนึ่งเม็ดยางพันยี่สิบสี่อะไรต่างๆเหล่านี้มาปลูกซึ่งไม่ใช่เม็ดยางพาราแบบดั้งเดิมเหมือนเมื่อก่อนนั่นเองครับ อีกประเด็นหนึ่งนะครับก็คือว่าในปีที่ผมจะปลูกยางแปลงเนี้ยปีห้าสี่นะครับ ก็มีการที่จะเอาเม็ดยางพาราเนี่ยของครอบครัวเนี่ยมาทำพันธุ์ยางขายเพราะช่วงนั้นเนี่ยพันธุ์ยางแพงพี่ก็เลยคุยกับเพื่อนของเขานะครับพี่ชายก็เลยคุยกับเพื่อนของเขาซึ่งจะสั่งเม็ดยางพารามาสามตันนะครับ สิ่งแรกที่พอประสานงานคุยกันได้เสร็จเนี่ยครับเม็ดยางที่เอามาได้เนี่ยปรากฏว่ามาปรากฏว่าเนี่ยเอามาจากภาคเหนือ นะครับปรากฏว่ามาจากภาคเหนือผมก็ตกใจมากทำไมถึงต้องเอามาจากภาคเหนือเพราะว่า คนภาคใต้เนี่ยนะครับเขาจะกรีดยางจนดอกร่วงนะครับกรีดจนเป็นใบเพสลาจนดอกร่วงแล้วนะครับถึงจะหยุดกรีดทำให้เม็ดยางในพื้นที่ภาคใต้เนี่ยหายากมากจึงได้เม็ดยางมาจากภาคเหนือนะครับ ซึ่งมันขัดกับหลักการของการขยายพันธุ์พืชเพราะว่ายางที่เกิดในภาคเหนือคุ้นชินกับสภาพอากาศในภาคเหนือแห้งแล้งนะครับแห้งแล้งนานนะครับฝนน้อยนะครับ แล้วก็เป็นยางพันธุ์ดีด้วยแต่ภาคใต้เนี่ยฝนแปดแดดสี่ฝนตกชุกพื้นที่ชุ่มน้ำนะครับผมก็รู้แล้วว่าเออมันขัดต่อหลักการของการขยายพันธุ์พืชและแต่ผมก็ไม่ได้พูดอะไรนะครับซึ่งก็เอามาทำการปลูกอันนี้คือหลักการสำคัญเลยครับเพราะฉะนั้นเนี่ย อันนี้คือปัญหาหลักๆเลยก็คือว่าหนึ่ง ปัญหาที่เกิดขึ้นหลักๆเลยสำหรับพันธุ์ยางในปัจจุบันก็คือหนึ่งนะครับ เมล็ดที่เราเอามาทำต้นตอเนี่ย เป็นเมล็ดที่เกิดจากยางพันธุ์ดีที่เราปรับปรุงพันธุ์เพื่อหวังผลผลิตเรื่องของปริมาณน้ำยางซึ่งเราไม่ได้ปรับปรุงพันธุ์มาเพื่อให้เข้ากับสภาพแวดล้อมของพื้นที่ไม่ได้ปรับปรุงพันธุ์มาเพื่อให้มีระบบรากที่แข็งแรงหาอาหารเก่งทนต่อโรค อันนี้คือปัจจัยที่สำคัญเลยนะครับซึ่งทำให้การเจริญเติบโตของยางในยุคปัจจุบันเนี่ยมันแตกต่างมันไม่สม่ำเสมอบ้างมันโตไม่ดีบ้างมันไม่ต้านทานโรคบ้าง อันนี้คือตัดประเด็นอื่นไปแล้วนะครับ เอาเฉพาะประเด็นของสายพันธุ์นะ นะครับ อันนี้คือมันขัดต่อหลักการเลย ยิ่งเอายางจากที่มันโตในภาคเหนือ คุ้นชินกับสภาพของภาคเหนือ คุ้นชินกับสภาพอากาศที่แห้งแล้ง ฝนน้อย เอามาปลูกในพื้นที่ภาคใต้ซึ่งมีฝนชุก สภาพอากาศแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงเลย เพราะนั้นเนี่ยการปรับตัวมันจึง เกิดขึ้นได้ยากเหมือนเอาฝรั่งมาอยู่เมืองไทยนี่ครับ เอาฝรั่งที่คนโตแล้วอยู่เมืองนอกตลอดอยู่เมืองหนาวตลอดเลย อยู่ๆก็เอามาอยู่เมืองไทยนะครับ มันก็เกิดการปรับตัวได้ยากนั่นเองครับ ผิดกันกับเอาลูกฝรั่งที่ท้องอยู่แล้วนะครับ แม่ท้องอุ้มท้องมาอยู่เกิดในเมืองไทย ลูกอยู่ในท้องของแม่ตั้งแต่แรกตั้งแต่อยู่ในท้องเลย จนคลอดออกมาจนโตขึ้นมา พวกนี้ก็จะมีความชินกับสภาพแวดล้อมของเมืองไทยมากกว่าพ่อแม่ที่ย้ายจากเมืองหนาวมาอยู่เมืองไทยโดยตรงทันทีนั่นเองครับ ไม่ว่าจะเป็นพืชเป็นสัตว์ก็จะมีหลักการนี้ที่สำคัญนะครับ เพราะฉะนั้นเรามามองย้อนถึงวิธีการแก้ปัญหาแล้ว เอ้ยปัญหามันเกิดแบบนี้แล้วจะเป็นยังไงนะครับ ปัญหาแบบนี้แล้วเราจะแก้ยังไงนะครับ สิ่งสำคัญสิ่งหนึ่งที่ผมเคยคุยกับ คนของหน่วยงานของภาครัฐที่มาตรวจสวนยางเนี่ยนะครับว่าเอ๊ะภาครัฐเนี่ยมีการทำต้นตอยางขึ้นมาหรือเปล่าพัฒนาพันธุ์ยางที่จะมาเป็นตอโดยเฉพาะโดยที่ไม่สนเรื่องของผลผลิตไหมคือทำตอขึ้นมาให้ตอเนี่ย เหมาะสมกับภาคเหนือนะ หาอาหารเก่งนะทนแล้งนะ แล้วก็เลี้ยงต้นยอดพันธุ์ดีได้อย่างดีนะครับทนโรครากขาวรากน้ำตาลนะครับรากเน่าโคนเน่าทนได้ดี หาอาหารเก่งนะครับหรือตอยางที่เหมาะสมกับพื้นที่ภาคใต้นะทนต่อการชุ่มน้ำทนต่อความชื้นสูงๆทนต่อรากเน่าโคนเน่าหาอาหารได้เก่งเอามาเป็นตอพัฒนา ตอโดยเฉพาะมีไหม อันนี้ครับผมเคยถามซึ่งมันไม่มี เพราะฉะนั้นเราจะแก้ปัญหาตรงนี้ยังไงนะครับก็คือหนึ่ง เราควรจะมี ต้นนะครับถ้าใครมียางพาราที่ขึ้นเองจากเม็ดแล้วเราปล่อยเอาไว้นะครับเราเก็บเอาเม็ดมานะครับอันนี้ผมพูดในหลักการก่อนนะเราเก็บเอาเม็ดมาครับเอาเม็ดตรงนั้นมาปลูกรุ่นที่หนึ่งครับอาจจะได้สักหนึ่งอาจจะได้สักหนึ่งต้นปลูกเกิดขึ้นรุ่นที่หนึ่งเกิดจากเมล็ดหนึ่งต้นนะครับเก็บเอาเม็ดจากรุ่นที่หนึ่งเนี่ยมาปลูกให้เป็นเม็ดรุ่นที่สองสักสิบต้นนะครับแล้วก็เอาเม็ดรุ่นที่สองเนี่ยมาเก็บเอาเม็ดปลูกรุ่นที่สามสักสิบต้นนะครับเอ่ออีกสักร้อยต้นแล้วก็เก็บเอาเมล็ดทั้งร้อยต้นเนี่ยที่ปลูกในพื้นที่แต่ละภาคเนี่ยซึ่งมันมีการปรับตัวถ่ายทอดทางพันธุกรรมให้มีความแข็งแรงเหมาะสมกับพื้นที่ผ่านมาที่เมล็ดผ่านการถ่ายทอดทางพันธุกรรมมาที่เมล็ดให้มันเหมาะสมกับพื้นที่ตรงนี้แหละครับเราจะเอามาทำเป็นตอพันธุ์ที่มีคุณภาพมากๆเลยถ้าเราทำได้ถ้าคนที่ทำพันธุ์ยางทำได้ ในความเป็นจริงผมก็อยากจะทำตรงนี้เพราะผมคิดว่าการปลูกยางในอนาคตเนี่ยยังเป็นสิ่งที่ยังทำได้อยู่แต่ทำยังไงเราจะทำให้มีประสิทธิภาพต้านทานโรคให้ผลผลิตสูงนะครับส่วน ยอดพันธุ์ดีเราก็ไปหายอดพันธุ์ดีที่มีคุณภาพที่ หน่วยงานของภาครัฐรับรองหรือใครรับรองเอามาเอามาทำพันธุ์เอามาติดตาก็ได้แหละครับ ให้ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของคนที่มีความเชี่ยวชาญในการปรับปรุงพันธุ์ตรงนั้นไปส่วนการทำตอเนี่ย มันใช้เวลาแต่ทำไม่ยากเพียงแต่ปลูกซ้ำแล้วปลูกซ้ำอีกให้มีการเรียนรู้ให้มันถ่ายทอดกันเองทางพันธุกรรมตรงนั้นจะเป็นวิธีการซึ่งถ้าคนที่ทำพันธุ์ยางขายได้นะครับคนที่ทำพันธุ์ยางขายแล้วทำแบบที่ผมว่าได้เนี่ยครับจะมีจุดขายที่สำคัญมากและผมพร้อมที่จะช่วยโปรโมทพร้อมที่จะช่วยขายเลยแล้วผมก็พร้อมที่จะซื้อ สมมุติว่าผมทำพันธุ์ยางขายปลูกแบบนี้ทำแบบนี้ซ้ำๆในพื้นที่ภาคใต้แล้วก็เอาเม็ดเหล่านี้มาทำปลูกในพื้นที่ภาคใต้หรือคนที่อยู่ภาคเหนือก็ทำแบบนี้ในภาคของตัวเองภาคเหนือแล้วก็ขายในพื้นที่ของภาคเหนือว่าตอผมเนี่ยมีจุดเด่นตรงเนี้ย เป็นตอที่แข็งแรงผมรับรองว่ามันเป็นหลักการขยายพันธุ์พืชที่ถูกต้องที่สุดแล้วก็ เป็นการแก้ปัญหาที่ถูกต้องที่สุดในระยะยาวนะครับซึ่งมันก็ไม่ใช่เรื่องที่จะทำกันง่ายๆเนาะอาจจะใช้เม็ดรุ่นแรกรุ่นที่สองก็แล้วแต่ครับซึ่งมันจะดีกว่าการใช้เมล็ดจากพันธุ์ดี ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับการที่เก็บเอายางพันธุ์ดีโดยตรงเอายางพันสองห้าหนึ่งเอายางเม็ดพันยางหกร้อยมาปลูกเป็นตอโดยตรงซึ่งเอาจากภาคเหนือมาปลูกภาคใต้เอาภาคใต้ไปปลูกภาคอีสานอะไรแบบนี้อย่างแน่นอนครับ นี่คือวิธีการแก้ปัญหาในระยะยาวการที่ นอกจากประเด็นเรื่องของดินไม่ดีนะครับดินที่เสื่อมโทรมการสะสมของเชื้อโรคเชื้อราที่มากขึ้นทุกๆปีแล้ว ตรงเนี้ยการที่เราทำตรงเนี้ยจะทำให้ยางเราโตสม่ำเสมอมากขึ้นความแข็งแรงมากขึ้นต้านทานต่อโรคมากขึ้นอันนี้ก็คือแนวทางครับสุดท้ายนี้ผมจะสรุปให้ฟังนะครับว่าการที่เราจะปลูกยางพันธุ์ดีได้เนี่ยนะครับ ประเด็นในแง่ของสองห้าหนึ่งควรปลูกพื้นที่แบบไหนอันนี้ก็มีนะครับหกร้อยมันสูงโปร่งพื้นที่ภูเขาลมพัดแรงอาจจะปลูกได้นะครับสองห้าหนึ่งกิ่งมันเยอะเดี๋ยวหักโค่นง่ายนะครับปลูกในพื้นที่ต่ำลมไม่แรงดีกว่าอะไรเงี้ยมันก็มีส่วนนะครับซึ่งอันนั้นก็ไปพิจารณากันต่อเองนะครับแต่ประเด็นที่ผมพูดมาทั้งหมดเนี้ยล้วนเป็นเชิงลึกและมีส่วนสำคัญกับการปลูกยางมากๆเลยครับถ้าเราจะไปหาพันธุ์ยางสอบถามเขาหน่อยก็ได้ครับว่ายางเขาเอาตามาจากที่ไหนเอ่อเมล็ดที่ทำตอพันธุ์เนี่ยได้มาจากไหนเก็บมาจากภาคใต้ภาคเหนือภาคอีสานนะครับถ้าเขาไม่ด่าเราซะก่อนนะครับคุยได้เนาะถ้าเราบอกว่าเออไปซื้อพันธุ์ยางที่จะปลูกในภาคใต้แล้วบอก เม็ดพันธุ์ยางเนี่ยเขาเพาะพันธุ์เองขึ้นจากภาคใต้หรือว่าเก็บเมล็ด ยางมาจากภาคใต้แล้วเอามาทำต้นตอเนี่ย เราก็เออ มีโอกาสดีไปอีกระดับหนึ่งแล้วครับเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยนี่คือแนวทางและก็วิธีการเนื้อหาทั้งหมดในคลิปนี้ครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งครับถ้าใครที่จะทำพันธุ์ยางขายแล้วทำในแนวทางที่ผมว่าครับโทรมาคุยกับผม ทักมาคุยกับผมได้เลยครับผมพร้อมที่จะช่วยประชาสัมพันธ์พร้อมที่จะซื้อมาใช้ปลูกเองนะครับเพราะฉะนั้นในคลิปนี้ ถ้าใครชอบเนื้อหาแบบนี้หรือมีข้อสงสัยอะไรก็ทักมาพูดคุยกันได้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยครับสวัสดีครับ